ดิฉันยังจำได้ดีในสัมภาษณ์ของท่านนายกเศรษฐาพร้อมกันกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมีบางช่วงบางตอนที่ท่านพูดไว้ว่าหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะขอความเมตตาต่อศาลว่ามีน้องๆและผู้เห็นต่างทางการเมืองหลายคนติดอยู่ในนั้นขอให้มีการปล่อยตัว นั่นแปลว่าอะไรท่านประธานแปลว่าท่านทราบดีว่ามีช่องทางที่ฝ่ายบริหารจะประสานความร่วมมือหารือกับทุกภาคส่วนในกระบวนการยุติธรรมตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะท่านทำได้ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนี้แล้วด้วยซ้ำแต่ท่านไม่ทำสรุปแล้วรัฐบาลท่านอำนวยความยุติธรรมเพื่อใครคะทำไมไม่รีบฟื้นคืนความยุติธรรมให้ประชาชน ในที่สุดแล้วการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อสลายความขัดแย้งครั้งนี้คือการสลายขั้วผู้มีอำนาจเดิมทั้งสองฝั่งให้มารวมกันตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจอำนวยความยุติธรรมเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะบุคคลทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านประธานค่ะกราบเรียนประธานดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต1อำเภอเมืองตำบลไทยบ้านปากน้ำบางเมืองบางโปรงบางด้วนพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายทั่วไปถึงรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญมาตรา152ในหัวข้อนิติธรรมเพื่อใครหัวใจไม่ใช่ประชาชน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะที่อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องทุจริตไม่มีการเปิดโปงอะไรแต่เหตุผลที่ดิฉันต้องลุกขึ้นมาอภิปรายในประเด็นนี้มีอยู่4ประการด้วยกันค่ะท่านประธานประการแรกนั่นคือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมากลุ่มผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านสิทธิเสรีภาพและกระบวนการยุติธรรมของสหประชาชาติได้ออกแถลงการเตือนถึงสถานการณ์ที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมที่ย่ำแย่ในประเทศไทยโดยมีท่อนหนึ่งที่กล่าวว่าการลงโทษรุนแรงซ้ำๆอย่างไม่ได้สัดส่วนต่อนักปกป้องสิทธิมนุษยชนจากการใช้เสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมอย่างสงบถือเป็นเรื่องที่ขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศที่ไทยมีพันธกรณีอยู่และสร้างบรรยากาศให้เกิดความไม่มั่นใจในการใช้สิทธิเสรีภาพของตัวเองต่อประชาชนและเน้นย้ำต่อด้วยนะคะว่าเคยสื่อสารเรื่องนี้กับประเทศไทยมาหลายครั้งแล้ว ท่านประธานคะเห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต่างชาติให้ความสำคัญแต่ความสำคัญของเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าต่างชาติมองเรายังไงเท่านั้นค่ะเราจำเป็นต้องให้ความสำคัญเพราะมันคือชีวิตของคนในชาติเรา และนี่จึงนำไปสู่เหตุผลประการที่2คือปัจจุบันยังมีคนอีกมากมายที่เจ็บปวดจากการโดนนิติสงครามเล่นงานมันเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายของการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อพี่น้องประชาชนผู้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งหากถ้าเรานับย้อนไปตั้งแต่กรกฎาคมปี 63 จนถึงปัจจุบันจะพบว่ามีคนกว่า 1,951 คนใน 1,279 คดีที่ต้องเจ็บปวดจากการถูกดำเนินคดีทางการเมืองค่ะท่านประธานเขาเหล่านี้เป็นเพียงผู้คิดเห็นต่างจากผู้มีอำนาจที่ออกมาใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญ หลายคดีในจำนวนทั้งหมดนี้ไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐนิติธรรมมีข้อครหาในกระบวนการยุติธรรมอย่างมากซึ่งหากปล่อยให้เกิดขึ้นต่อไปอาจบานปลายสังคมไทยอาจไม่มีทางแสวงหาจุดร่วมเพื่อยุติความขัดแย้งนี้ได้เลย ทำให้เกิดเหตุผลประการที่3ค่ะคือเรากำลังขาดหลักประกันสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพวกเราทุกคนเพราะปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดามีการกระทำรุนแรงต่อประชาชนผ่านการอ้างความชอบธรรมทางการใช้กฎหมายทำลายหลักนิติธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าสิ่งที่น่ากลัวคือเมื่อมันเกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งแล้วมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับดิฉันหรืออาจจะเกิดขึ้นกับท่านประธานหรือใครในที่นี้ก็ได้ และทั้ง3เหตุผลข้างต้นก็นำไปสู่เหตุผลประการสุดท้ายค่ะเมื่อนิติธรรมถูกทำลายย่อมทำให้เกิดความเสียหายต่อความเชื่อมั่นในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล ทั้งในมุมมองของพี่น้องประชาชนคนไทยและมุมมองของประชาคมโลกเพราะหลักนิติธรรมคือองค์ประกอบสำคัญของหลักธรรมาภิบาลซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการบริหารกิจการประเทศและสังคมเป็นต้นทุนพัฒนาเศรษฐกิจในทุกๆด้านโดยเฉพาะด้านการลงทุนด้านการเศรษฐกิจแบบที่ท่านนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศให้ความสำคัญ ท่านประธานคะจากเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ดิฉันมั่นใจว่าไม่ได้มีแค่ดิฉันและพรรคก้าวไกลที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเองในสมัยที่ปราศัยหาเสียงที่เชียงใหม่เวทีประตูท่าแพท่านก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจากนี้ไป4ปีหากนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยความยากจนต้องหมดไปสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนต้องถูกคืน จุดยืนของพรรคเพื่อไทยแกนนำรัฐบาลค่ะในนโยบายหาเสียงเลือกตั้งก็มีเรื่องการให้ความสำคัญกับหลักสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพของประชาชนและการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเมื่อครั้งเราเป็นฝ่ายค้านร่วมกันท่านก็เคยออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลชุดที่แล้วในขณะนั้นหยุดคุกคามผู้เห็นต่างทางความคิดและเน้นย้ำว่านักโทษทางความคิดต้องได้รับสิทธิประกันตัว ท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยในขณะนั้นก็เคยโพสต์ Facebook สนับสนุนอย่างหนักแน่นว่าผู้ถูกกล่าวหาควรจะได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวตามกฎหมายและได้รับการพิจารณาคดีอย่างอิสระและเป็นธรรมจนกว่าศาลจะพิพากษาจนถึงที่สุดว่ามีความผิดพร้อมเน้นย้ำว่าท่านเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่เคยผ่านความเจ็บปวดจากความรุนแรงของรัฐที่ไร้ซึ่งความยุติธรรม แน่นอนค่ะท่านประธาน คดีการเมืองจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่สังคมคาดหวังว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากรัฐบาลคสช.มาถึงรัฐบาลใหม่ผ่านการเลือกตั้งโดยประชาชนมีผู้นำเป็นพลเรือนนำโดยพรรคที่ถูกกระทำมาโดยตลอดร่วมสู้เคียงข้างประชาชนเรียกร้องประชาธิปไตยตลอดมาหลายคนในที่นี้เคยถูกนิติสงครามเล่นงานเคยต้องโดนคดีจับกุมคุมขังทุกวันนี้ออกมาแล้วต้องเข้าใจหัวอกคนที่โดนคุมขังจากคดีการเมืองจะต้องรู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดของพวกเขาไม่มากก็น้อย ในคำประกาศต่อสื่อมวลชนครั้งแรกของท่านนายกรัฐมนตรีหลังจากเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนรับตำแหน่งท่านก็ให้คำมั่นสัญญาว่ารัฐบาลนี้จะสร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรม มีประสิทธิภาพโปร่งใสภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชน ตอนมาแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแห่งนี้แม้ไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากแต่ก็ยังย้ำเรื่องการฟื้นฟูนิติธรรม ล่าสุดค่ะ รัฐบาลเดินเกมรุกประกาศ comeback สู่เวทีโลกลงสมัครเข้ารับเลือกเป็นสมาชิก UNHRC คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลานี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆว่ารัฐบาลแสดงจุดยืนว่าจะเอาเรื่องสิทธิมนุษยชนขึ้นมาเป็นวาระเร่งด่วนแห่งชาติ เพราะฉะนั้นพวกเราคาดหวังได้แน่นอนว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองสถานการณ์ความขัดแย้งรุนแรงจะต้องเบาบางลงเราพรรคก้าวไกลค่ะแม้เป็นฝ่ายค้านก็รู้สึกว่ามีความหวังพอจะเป็นไปได้ดูเป็นทิศทางที่ดีเรื่องนี้จะดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงค่ะท่านประธานหลังจากผ่านเลือกตั้งมา7เดือนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคืออะไรดิฉันไม่เห็นรูปธรรมของความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหานี้แม้สักนิดท่านปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินไปอย่างไร้รอยต่อ ไม่มีการวางแนวนโยบายไม่มีการออกคำสั่งใดๆให้ลดละเลิกการจับกุมคุมขังคดีการเมืองดิฉันที่เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่จะฟื้นฟูนิติธรรมเมื่อไปค้นคำสัมภาษณ์ของท่านนายกเศรษฐาก็ได้รับคำเฉลยว่าท่านนายกไม่แยแสอะไรเลยเมื่อสื่อตั้งคำถามถึงนักโทษคดีการเมืองท่านตอบออกไปอย่างมั่นใจว่ายืนยันท่านมองนักโทษทางการเมืองว่าต้องเป็นไปตามกระบวนการศาลยุติธรรมว่าเป็นอย่างไร ท่านประธานคะก่อนอื่นเราต้องมองภาพให้เห็นตรงกันว่าสิ่งที่เรากำลังพูดถึงมันไม่ใช่คดีลักวิ่งชิงปล้นหรือฆ่าคนตาย แต่มันคือการเห็นต่างทางความคิด การที่นายกรัฐมนตรีให้ความเห็นเช่นนี้หลายท่านอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ดิฉันมองว่าเป็นเรื่องอันตรายค่ะนายกเศรษฐาพูดแบบนี้ได้ยังไงมันไม่ต่างอะไรกับสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยที่พยายามจะปฏิเสธตลอดเวลาว่าคดีการเมืองไม่ใช่เรื่องการเมืองเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมรัฐบาลไม่เกี่ยว ทั้งที่โดยข้อเท็จจริงแล้วปฏิเสธไม่ได้มันเห็นกันชัดๆว่าคดีการเมืองที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากความขัดแย้งทางการเมืองค่ะท่านประธานความคิดเห็นที่แตกต่างกันทางการเมืองและมันก็มีการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการจัดการกับคนที่มีความคิดเห็นต่างที่ต่างจากรัฐ กระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นก็ผิดปกติจนมันมีการเรียกร้องนิติรัฐนิติธรรมกันเป็นวงกว้างจริงๆพรรคท่านก็น่าจะทราบดีค่ะพรรคแกนนำรัฐบาลเพราะเป็นสมัยฝ่ายค้านท่านก็เรียกร้องการคืนสิทธิ์ในการประกันตัวให้กับนักโทษทางความคิดทุกคน ถ้าท่านนายกบอกว่าคดีเหล่านี้เป็นเรื่องของกฎหมายไม่ใช่นิติสงครามแล้วสสฝั่งรัฐบาลจะเสนอตั้งกรรมาธิการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองทำไมถ้ามันเป็นเรื่องปกติ ท่านประธานคะคดีการเมืองคือคดีนโยบาย ที่ความหนักเบาหรือการบังคับใช้กฎหมายจะแปรผันไปตามวิสัยทัศน์ของผู้นำซึ่งคดีเหล่านี้รัฐบาลเข้าไปใช้อำนาจเพื่อดำเนินคดีหรือยุติคดีได้ ด้วยการเข้าไปกำหนดแนวทางในการปฏิบัติออกเป็นมติครม.ออกประกาศขอความร่วมมือจากหน่วยงานในทุกกระบวนการยุติธรรมได้เพราะนโยบายจากฝ่ายบริหารจะกำหนดทิศทางในการดำเนินการของทุกภาคส่วน จากท่าทีที่ท่านดูจะเหมือนต่อต้านตอนนี้กลายเป็นเข้าร่วมไปแล้วค่ะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันอย่างแยกไม่ออกจากรัฐบาลชุดก่อนตัวอย่างที่ชัดที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะท่านประธานมันคือปรากฏการณ์ที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีจำนวนผู้ถูกดำเนินคดีอาญามาตรา112มากจนมีนัยสำคัญอะไร แต่หลังจากวันที่19พฤศจิกายนปี63พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกแถลงการถึงสถานการณ์ทางการเมืองค่ะอ้างว่าจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติการโดยประกาศให้บังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราที่มีอยู่ดำเนินการต่อผู้ชุมนุมให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศ จากนั้นก็มีผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองในข้อหามาตรา112อย่างน้อยแล้ว270คนใน301คดีสถิติสูงสุดเป็นประวัติการอีกทั้งยังมีคดียุยงปลุกปั่นมาตรา116พรบคอมพรกฉุกเฉินละเมิดอำนาจศาลเท่านั้นไม่พอยังคลอดพรบชุมนุมสาธารณะออกมาปราบปรามประชาชนอีกที่จากวันนั้นจนถึงวันนี้รวมแล้วมีประชาชนถูกดำเนินคดีกว่า 2,000 คนจนองค์กรระหว่างประเทศต้องออกมาประกาศเตือนมากมายค่ะ นี่ไงคะใบอนุญาตให้กระทำความรุนแรงต่อประชาชนผ่านกฎหมาย เหมือนกันกับความเห็นของท่านนายกเศรษฐาเลยที่ให้ความเห็นไว้ว่าให้มันเป็นไปตามกระบวนการศาลยุติธรรมแล้วท่านจะเอาความมั่นใจที่ไหนไปเสนอตัวลงเลือกตั้งบอร์ดสิทธิมนุษยชน UN คะบริหารประเทศมา7เดือนแนวทางปฏิบัติในการจะปกป้องสิทธิมนุษยชนหรือฟื้นคืนความยุติธรรมให้ประชาชนยังไม่มีด้วยซ้ำเขินไหมคะเวลาป่าวประกาศกับเวทีโลกว่านี่ประเทศไทย comeback มาแล้ว comeback ยังไงสลัดคราบเผด็จการยังไม่พ้นเลย เมื่อมาพิจารณาสถานการณ์ในปัจจุบันดีๆสิ่งที่ชี้ให้เห็นชัดว่าปรากฏการณ์ใดเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดก่อนแล้วก็จะยังเกิดขึ้นอยู่และมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นต่อหากท่านนายกไม่ดำเนินการใดๆคือ 1. ปรากฏการณ์การคุกคามประชาชนโดยเจ้าหน้าที่รัฐ ยกตัวอย่างกรณีนะคะเมื่อท่านนายกมีภารกิจไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีรายงานว่ามีนักศึกษาอย่างน้อย2คนถูกเจ้าหน้าที่กันออกจากงานเพราะกลัวว่าจะแสดงออกทางการเมืองคนแรกใส่เสื้อค่ะท่านประธานเขียนว่าผู้พิทักษ์ทรราชเดินเข้ามาในงานถูกเจ้าหน้าที่เดินตามกดดันใช้ถ้อยคำทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยจนเดินกลับออกไปเองอีกคนถูกกักตัวไว้จนกว่านายกจะเดินทางกลับ ดิฉันทราบดีว่าการมีมาตรการคุ้มกัน VIP มันสำคัญค่ะเพราะต้องคุ้มครองความปลอดภัยแต่เมื่อตรวจค้นนักศึกษาแล้วพบว่าไม่มีอาวุธใดๆตำรวจก็ล้อมหน้าล้อมหลังท่านนายกอยู่แล้วท่านกังวลอะไรคะดิฉันเองก็เพิ่งทราบว่าท่านนายกรัฐมนตรีอ่อนไหวถึงขนาดกลัวลายเสื้อกลัวการชู3นิ้วกับเขาด้วยเหมือนกัน อีกทั้งยังมีไปกดดันแกนนำนักศึกษาที่เคยร่วมแสดงออกทางการเมืองไม่ให้เข้าไปร่วมกิจกรรมในงานด้วย ไม่ใช่เพียงกรณีนี้หากนับย้อนไปตั้งแต่วันที่23สิงหาคม66เป็นต้นมา มีรายงานจากเจ้าหน้าที่รัฐไปติดตามคุกคามประชาชนที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมืองจำนวนไม่น้อยกว่า144กรณีเอาแค่2เดือนแรกของปีนี้ก็ปาไป40กรณีแล้วค่ะรูปแบบหลักๆก็ไปติดตามสอดแนมที่บ้านที่ทำงานระหว่างเขาทำกิจกรรมระหว่างเขาใช้ชีวิตยิ่งกว่านั้นก็มีการโทรเรียกมาพูดคุยติดต่อสอบถามข้อมูลมีการแทรกแซงปิดกั้นไม่ให้เข้าร่วมกิจกรรมสาธารณะด้วย คุ้นมากค่ะท่านประธานถอดแบบมาเป๊ะเลย สมัยนั้นคุณป้าที่ราชบุรีก็แค่ออกมาชู3นิ้วไล่พลเอกประยุทธ์ตำรวจเข้าชาร์จรวบตัวล็อกคอฉุดกระชากลากถูพาออกจากงานไปแบบนี้เหมือนกัน สิ่งที่ฉันตั้งคำถามมาตลอดคือระเบียบปฏิบัติของเจ้าหน้าที่รัฐกับมาตรการการดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างไรเป็นไปตามหลักการสากลหรือไม่เหตุใดจึงมีการกระทำเกินกว่าเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าและดิฉันก็ไม่เคยเห็นว่ามีใครต้องมารับผิดชอบต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับประชาชน และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ท่านปล่อยให้มันเกิดขึ้นเหมือนเดิมยังมีตำรวจทำแบบเดิมจนแทบแยกไม่ออกว่านี่รัฐบาลของนายกเศรษฐาหรือรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ จริงๆเรื่องนี้ในฐานะนายกรัฐมนตรีพ่วงด้วยตำแหน่งประธานกตร.ท่านมีหน้าที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนงานราชการที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของท่านโดยตรงอยู่แล้วค่ะบรรทัดฐานขั้นที่ต่ำที่สุดคือท่านต้องสั่งไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคุกคามประชาชนที่มาแสดงออกทางการเมืองโดยสันติสิ่งนี้ผิดกฎหมาย เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายอย่าทำผิดกฎหมายเสียเอง ต่อมาปรากฏการณ์ที่2ค่ะยังมีการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานในกระบวนการยุติธรรมผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองต้องเผชิญกับความผิดปกติและไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัว ท่านประธานคะปัจจุบันมีผู้ต้องขังทางการเมืองที่ไม่ได้รับการประกันตัวระหว่างการต่อสู้คดีอย่างน้อย27คนมี19คนเพิ่งถูกคุมขังในยุคของรัฐบาลนายกเศรษฐา ในจำนวนนี้มีเยาวชนถูกคุมขังอยู่ในสถานพินิจบ้านเมตตา2คน โดยอาชญากรรมเดียวของพวกเขาคือการตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์ออกมาสู้ออกมาต่อต้านผู้มีอำนาจในสังคมในระบอบการเมืองเท่านั้น และแม้ปัจจุบันแนวโน้มการให้ประกันตัวจะต่ำมากๆนะคะแต่ไม่นานมานี้ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนร่วมกับเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนยื่นประกันตัวผู้ต้องขังทางการเมืองจำนวน15รายสอดรับไปกับวาระการรณรงค์เข้าชื่อเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนแต่ยังไงก็ตามค่ะศาลก็ยังมีคำสั่งยกคำร้องไม่อนุญาตให้ประกัน ผู้ต้องขังทางการเมืองกลุ่มนี้ หรือในล่าสุดกรณีคุณขนุนศิรภพค่ะนักศึกษาปริญญาโทวัย23ปีสดๆร้อนๆเมื่อวันที่25มีนาคมนี้ที่ผ่านมาศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาคดีอาญามาตรา112กรณีปราศัยในการชุมนุมวันที่18พฤศจิกายนปี63ให้จำคุก3ปีลดเหลือ2ปีโดยไม่รอลงอาญา เมื่อส่งเรื่องประกันตัวให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาศาลอุทธรณ์มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันด้วยเหตุผลที่ว่าคดีมีอัตราโทษสูงมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนีทำให้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ขนุนถูกขังระหว่างพิจารณาคดีมา10กว่าวันแล้วค่ะ เมื่อทนายความเข้าเยี่ยมเขาฝากคำสั้นๆมาบอกกับทุกท่านว่าผมอยากเรียนต่อ คำถามคือทำไมผู้ถูกดำเนินคดีเหล่านี้ถึงไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวในกระบวนการยุติธรรมคะนี่คือสิทธิ์ขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญที่ทุกคนต้องได้รับอย่างเสมอภาคเท่าเทียมการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนมีคำพิพากษาถึงที่สุดคือหลักสากลค่ะเรียกว่า presumption of innocence เป็นองค์ประกอบสำคัญของหลักนิติธรรมที่ท่านบอกกำลังจะฟื้นฟูวันนั้นพวกท่านก็ยืนยันในสิทธิ์ข้อนี้วันนี้ลืมไปแล้วเหรอคะเมื่อครั้งผู้ชุมนุมออกมาเรียกร้องสิทธิประกันตัวดิฉันก็ยังจำได้ดีในแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราก็มีเราท่านออกมาเรียกร้องต่อรัฐบาลประยุทธ์กันมากมายวันนี้ท่านทำได้มากกว่านั้นอีกทำไมท่านไม่ทำซะแล้วล่ะคะ ดิฉันคิดว่าเราต้องยืนยันร่วมกันว่าหลักการนี้สำคัญเพราะมันจะคุ้มครองเราทุกคนเพราะทุกคนเราตรงนี้มีสิทธิ์โดนกล่าวหาได้หมดแต่หากเราถูกกล่าวหาศาลจะคุ้มครองเราและให้เป็นหน้าที่ของตำรวจและอัยการในการพิสูจน์ว่าเราผิดไม่ใช่เรามาพิสูจน์ว่าเราบริสุทธิ์หลักการนี้มันคุ้มครองเราจากการถูกกล่าวหาการกลั่นแกล้งทางการเมืองด้วยแล้วไหนหลักประกันสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิในการประกันตัวที่ทุกคนควรมีคะ ท่านประธานคะ และซึ่งจริงๆแล้วโดยทั่วไปการฝากขังระหว่างดำเนินคดีอาญาจะนำมาใช้เพียงชั่วคราวและจะนำมาใช้เป็นมาตรการสุดท้ายเท่านั้นนะคะคือถ้ามันมีมาตรการอื่นที่ป้องกันไม่ให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยหลบหนีหรือไปยุ่งกับพยานหลักฐานหรือไปก่อเหตุอันตรายก็ต้องใช้มาตรการอื่นก่อนเพราะในระหว่างที่ถูกขังอะค่ะตำรวจไปหาข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมมาได้แต่คนที่ถูกขังอยู่ไปหาหลักฐานมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองไม่ได้ แล้วสุดท้ายหากเขาเหล่านั้นถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดใครเป็นผู้รับผิดชอบต่อเวลาที่พวกเขาเสียไป ใครจะชดใช้ต่อเสรีภาพของประชาชนที่ถูกริดรอน เรื่องนี้เป็นภาพสะท้อนชัดที่สุดว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะเพราะถ้ารัฐบาลมีนโยบายที่ชัดเจนจริงๆประกันตัวได้ตั้งแต่ชั้นตำรวจแล้วท่านนายกรัฐมนตรีปัดความรับผิดชอบในส่วนนี้ไม่ได้ไม่ต้องบอกว่าการประกันตัวเป็นเรื่องของศาลทุกคดีค่ะท่านประธานถ้ามันไม่มีเหตุจำเป็นตามตำรวจสามารถปล่อยตัวชั่วคราวผู้ที่ถูกกล่าวหาได้เลยไม่ใช่ว่าฝากขังอย่างเดียวแล้วก็ส่งให้ศาล กับบางกรณีนะคะนักโทษหนีคดีไปแล้ว15 ปีกลับมายังได้รับการประกันตัวเลยค่ะ ปรากฏการณ์ที่3ในรัฐบาลคุณเศรษฐา มีการยัดคดีรุนแรงโทษไม่ได้สัดส่วนกับพฤติการค่ะ ในกรณีที่ชัดที่สุดคือกรณีของตะวันกับแฟรงค์เรื่องมันเกิดจากการไปบีบแตรไปมีปากเสียงกับตำรวจ ที่ปิดกั้นทางด่วน และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปแจ้งข้อกล่าวหาฝ่าฝืนพรบจราจรดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งจริงๆมันก็ได้สัดส่วนอยู่แล้วดิฉันต้องชื่นชมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสติมากควบคุมสถานการณ์ได้ดีมาก แต่หลังจากนั้นก็มีการไปปั่นเรื่องนี้เกินจริงกลายเป็นการคุกคามขบวนเสด็จหลังจากนั้นไม่นานท่านนายกรัฐมนตรีก็ทวีตข้อความว่า ผมและคณะรัฐมนตรีไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง และขอให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อปกป้องสถาบัน ผ่านมาหลังจากนั้นไม่ถึง24ชั่วโมงท่าทีของเจ้าหน้าที่เปลี่ยนไปทันทีค่ะศาลออกหมายจับทั้งสองคนด้วยความผิดตามพรบคอมและประมวลกฎหมายอาญามาตรา116ฐานยุยงปลุกปั่นซึ่งมันไม่ได้สัดส่วนกับพฤติการที่เกิดขึ้นเลย ท่านประธานสังเกตเห็นอะไรไหมคะพอใบอนุญาตมาคดีรุนแรงมาเลยนี่คือการยัดข้อหารุนแรงที่เกินควรค่ะที่น่ากลัวคือมันเกิดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนื่องจากคดีอาญามาตรา116ฐานยุยงปลุกปั่นเป็นความผิดในหมวดความมั่นคงมีโทษสูงถึง7ปีเป็นข้อหาหนักแล้วเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการเป็นเช่นนี้จะเป็นเพราะอะไรได้อีกนอกจากเต้นไปตามคำพูดของนายกรัฐมนตรีเท่านั้น แล้วเมื่อยัดข้อหารุนแรงแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อกันเป็นลูกโซ่ค่ะจับกุมแล้วก็ฝากขังเมื่อข้อหาอัตราโทษสูงก็ไม่ได้รับการประกันแล้วนี่ไม่ได้ประกันตัวมา4 ผัดแล้วนะคะ จนถึงวันนี้มีการอดข้าวอดน้ำเกือบ50 วันเพื่อประท้วงกระบวนการยุติธรรมที่ท่านบอกว่ามันเป็นปกติเนี่ยค่ะ กรณีนี้น่าเป็นห่วงมากว่าอาจจะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา ไม่เพียงเท่านี้ค่ะท่านนายกเศรษฐาดันบาร์ขึ้นไปอีกสร้างปรากฏการณ์ที่4คือการใช้กฎหมายปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกมีการออกหมายเรียกคดีฝ่าฝืนพรบชุมนุมสาธารณะปี58เป็นครั้งแรกกับ2แกนนำพีมูฟที่มาปักหลักเรียกร้องการแก้ไขปัญหาปากท้องรอบทำเนียบ ทั้งที่ผู้ถูกดำเนินคดีชี้แจงว่ามีการ ดำเนินการถูกต้องตามกระบวนการเรียบร้อยจะให้ดิฉันพูดอีกสักกี่ครั้งดิฉันก็ยังยืนยันว่าการชุมนุมโดยสงบเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการปกป้องสิทธิมนุษยชนแล้วมันก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ ระบุไว้ในกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองไหนว่าท่านจะฟื้นฟูนิติธรรม โดยต้องมีประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมจำได้ไหมคะ แล้วนี่ประชาชนเดินมาหาท่านถึงที่ทำไมท่านไล่ฟ้องประชาชนแบบนี้ และกฎหมายฉบับนี้ก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นตรงกันว่ามันมีปัญหาทราบดีว่ามันเป็นเครื่องมือของรัฐบาลทหารออกแบบมาเพื่อใช้ปิดปากประชาชนไม่ควรถูกนำมาใช้ในรัฐบาลพลเรือน และยิ่งไปกว่านั้นค่ะท่านประธาน สิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ลามไปถึงการคุกคามสื่อกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมผู้สื่อข่าวภาคสนามสำนักข่าวประชาไทยและช่างภาพอิสระในข้อหาสนับสนุนทำให้โบราณสถานเสียหายและฝ่าฝืนพรบความสะอาดจากกรณีลงพื้นที่รายงานและติดตามสถานการณ์การแสดงออกพ่นสีกำแพงวัดพระแก้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 มีนาคมปี 66 ปีที่แล้ว โดนจับและทั้งสองถูกแยกขังที่สถานีตำรวจเป็นเวลา1คืนเช้าวันถัดมาตำรวจนำตัวทั้งสองคนขอฝากขังต่อศาลอาญาสุดท้ายศาลให้ประกันทั้งคู่จับแพทเทิร์นอะไรสักอย่างได้ไหมคะกรณีนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาย้อนหลังถึง1ปีแถมมีการขอฝากขังทั้งที่มันไม่มีความจำเป็น นี่เป็นการส่งสัญญาณชัดๆเลยนะคะว่าภายใต้รัฐบาลชุดนี้หากสื่อมวลชนรายใดไปรายงานข่าวเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่รัฐบาลไม่อยากให้ประชาชนรับรู้ สื่อมวลชนรายนั้นอาจถูกดำเนินคดีในฐานะผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดไปด้วย ซึ่งสิ่งนี้ในรัฐบาลประยุทธ์ไม่มีนะคะ และนอกจากคดีนี้ค่ะ ทำให้เราเห็นปรากฏการณ์ที่ 5นอกจากคดีความใหม่ไม่ได้มีทีท่าว่าจะลดลงแล้วยังมีการไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตอีก ยกตัวอย่างคดีเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะนักกิจกรรม3รายเพิ่งไปรับทราบข้อกล่าวหาในคดีอาญามาตรา112และ116จากการชุมนุมหน้าสถานทูตเยอรมันเมื่อวันที่14พฤศจิกายนปี64ซึ่งในคดีนี้มีแกนนำศูนย์รวมกลุ่มศูนย์รวมปกป้องสถาบันสปปส.เป็นผู้แจ้งความน่าสังเกตว่าเหตุการณ์ชุมนุมดังกล่าวเกิดขึ้นผ่านมาแล้ว2ปีนะคะ แต่ยังมีการดำเนินคดีย้อนหลังในข้อหามาตรานี้อย่างต่อเนื่อง และจากการติดตามของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนมีรายงานว่าในช่วงที่ผ่านมาของรัฐบาลนายกเศรษฐามีผู้ต้องหาคดีอาญามาตรา 112 เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 15 คดี และเกือบทั้งหมดเป็นคดีที่กลุ่มสปปส.กลุ่มนี้ไปแจ้งความกล่าวหาไว้จากการแสดงออกทางการเมืองในช่วงปี 63 ถึง 65 แต่เพิ่งมามีการออกหมายเรียกในช่วงปีนี้และทั้งหมดในนี้ยังไม่มีแม้แต่คดีเดียวที่พนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้อง ชัดเจนที่สุดว่าภายใต้รัฐบาลชุดนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะยังมีการปล่อยให้ใครก็ได้ไปกล่าวหากันด้วยข้อหาความมั่นคงร้ายแรงมันแปลว่าท่านไม่มีกระบวนการกลั่นกรองไม่มีนโยบายที่จะพิจารณาคดีที่เป็นข้อหาความมั่นคงเลย ท่านนายกรัฐมนตรีปล่อยให้มีการใช้นิติสงครามเป็นวงกว้างแบบนี้ได้อย่างไร เสียดายที่ท่านไม่อยู่ตอบตรงนี้ท่านประธานคะที่ฉันมีคำถามฝากท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีค่ะ และต้องการให้ท่านกลับมาตอบให้ชัดด้วยว่าข้อแรก ท่านนายกรัฐมนตรียังยืนยันใช่ไหมคะว่ากระบวนการยุติธรรมของบ้านเราเป็นปกติดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาเรื่องคดีทางการเมือง ไม่มีความผิดปกติในระบบกระบวนการยุติธรรมไม่มีการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่ยุติธรรมต่อผู้มีความเห็นต่างทางการเมืองท่านต้องมายืนยันที่นี่ ข้อที่2ตกลงแล้วนิติธรรมที่อยู่ในนโยบายเร่งด่วนที่ท่านจะฟื้นฟูหน้าตามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วนายกรัฐมนตรีไม่ต้องมาตอบนะคะว่านี่ไงก็รัฐบาลใหม่ให้ความสำคัญกำลังศึกษาการออกพรบนิรโทษกรรมอยู่ข้อนี้พวกเราทุกคนในที่นี้ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะถ้าจะตอบแค่นี้อย่าเสียเวลาลุกขึ้นมาตอบแน่นอนมันใช้เวลาปัจจุบันยังอยู่เพียงในชั้นกรรมาธิการด้วยซ้ำเราพร้อมสนับสนุนเต็มที่จริงๆเรารวมกันสองฝั่งก็เกินเสียงของสภาแล้วแต่สิ่งที่ฉันได้อภิปรายวันนี้คือท่านไม่ต้องรอช่องทางนั้นเลยดิฉันไม่ได้บอกให้ท่านนายกทำอะไรที่พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินไม่ได้ขอให้ท่านไม่บังคับใช้กฎหมายดิฉันมาบอกว่าท่านทำในสิ่งปกติที่เป็นธรรมดาเป็นสากลแบบที่ท่านเคยสัญญาไว้กับประชาชนได้คือการขอให้นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาลใช้อำนาจของฝ่ายบริหารเพื่อปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมในขอบเขตที่ท่านทำได้ ข้อเสนอข้อแรกค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีต้องมีนโยบายไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นด่านแรกของกระบวนการยุติธรรมรวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงว่าการคุกคามประชาชนต้องไม่มีการกลั่นกรองคดีต้องเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ต้องไม่ปล่อยให้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันมั่วหรือยัดข้อหาที่รุนแรงเกินจริงไม่ได้สัดส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเคารพสิทธิในกระบวนการยุติธรรมคืนสิทธิในการประกันตัวให้ตั้งแต่ชั้นตำรวจ และในฐานะฝ่ายบริหารค่ะท่านมีนโยบายไม่ใช่เฉพาะแค่ในชั้นตำรวจเท่านั้นนะคะ ข้อเสนอข้อที่2ในชั้นอัยการท่านก็ทำได้สามารถมีนโยบายได้ย้ำตรงนี้นะคะว่าดิฉันไม่ได้บอกให้ท่านไปแทรกแซงอำนาจอัยการดิฉันเข้าใจบทบาทของการแบ่งแยกอำนาจดี แต่ในชั้นอัยการมันมีระเบียบข้อนี้อยู่อาศัยระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการสั่งคดีอาญาที่จะไม่เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนหรือจะมีผลกระทบต่อความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติหรือต่อผลประโยชน์อันสำคัญของประเทศฉบับที่2ปีพ.ศ. 2561 ในข้อที่ 7 วางหลักไว้ว่า ในกรณีที่พนักงานอัยการเห็นว่าการสั่งฟ้องคดีจะมีผลกระทบต่อความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติหรือต่อผลประโยชน์อันสำคัญของประเทศให้พนักงานอัยการพิจารณาโดยแสดงเหตุผลอันสมควรประกอบโดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่งมีระบุไว้ในอนุที่4ค่ะคือ เหตุผลตามความเห็นของรัฐบาลโดยมติคณะรัฐมนตรีถึงผลกระทบต่อความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติหรือต่อผลประโยชน์อันสำคัญของประเทศ ซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาคณะประธานก็เคยมีการใช้ระเบียบข้อนี้ในการถอนฟ้องหรือการสั่งไม่ฟ้องในคดีความมั่นคงต่างๆมาแล้วในระเบียบก็บอกว่าถ้าเป็นคดีความมั่นคงรัฐบาลออกแนวนโยบายได้อัยการสามารถใช้ช่องทางนี้ได้ หรือแม้กระทั่งในชั้นศาล ดิฉันเสนอว่าถ้า รัฐบาลมีนโยบายที่ชัดเจนเรื่องนี้เพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อยุติความขัดแย้งก็เชื่อว่ามันจะมีส่วนที่ทำให้ฝ่ายตุลาการสามารถพิจารณาคดีที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองได้ค่ะ ดิฉันยังจำได้ดีในสัมภาษณ์ของท่านนายกเศรษฐาพร้อมกันกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมีบางช่วงบางตอนที่ท่านพูดไว้ว่าหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะขอความเมตตาต่อศาลว่ามีน้องๆและผู้เห็นต่างทางการเมืองหลายคนติดอยู่ในนั้นขอให้มีการปล่อยตัว นั่นแปลว่าอะไรท่านประธานแปลว่าท่านทราบดีว่ามีช่องทางที่ฝ่ายบริหารจะประสานความร่วมมือหารือกับทุกภาคส่วนในกระบวนการยุติธรรมตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ท่านประธานคะสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยหลังรัฐประหารปี 57 มาถึงรัฐบาลที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้แสดงให้เห็นว่าตัวเลขของนักโทษทางการเมืองจะเปลี่ยนไปตามนโยบายของรัฐบาลดิฉันยืนยันว่าคดีการเมืองคือคดีนโยบายไม่ใช่เรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นปกติไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมที่เป็นปกติแต่มันเป็นผลจากนโยบายการเมืองของรัฐบาล ดิฉันเน้นย้ำตรงนี้ว่าหากรัฐบาล มีความจริงจังมีความจริงใจมีเป้าหมายที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งรุนแรงที่สะสมในสังคมมานานจริงๆท่านต้องสร้างจุดเปลี่ยนท่านต้องออกนโยบายที่เป็นรูปธรรมซึ่งท่านทำได้เลยทำทันทีทำวันนี้ได้ไม่จำเป็นต้องรออะไรจริงๆท่านทำได้ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนี้แล้วด้วยซ้ำแต่ท่านไม่ทำสรุปแล้วรัฐบาลท่านอำนวยความยุติธรรมเพื่อใครคะทำไมไม่รีบฟื้นคืนความยุติธรรมให้ประชาชน ในที่สุดแล้วการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อสลายความขัดแย้งครั้งนี้คือการสลายขั้วผู้มีอำนาจเดิมทั้งสองฝั่งให้มารวมกันตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจอำนวยความยุติธรรมเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะบุคคลทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ